ถ้าพูดถึงเมืองกาญพี่นึกถึงอะไร
ล่องแพเมืองกาญ กับ ไปไหว้พระวัดถ้ำเสือ
อ๋อชอบไปพระ
แล้วน้องยศล่ะ
ถ้าเป็นผมเนี่ยต้องน้ำตกไซโยกแล้วก็น้ำตกเอราวัณผมชอบ
ทำไมต้องเป็นเมืองกาญล่ะ
เอ้าก็เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่
แม่น้ำแคว
โอ้พี่นี่ตลกอีกแล้วนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี
ไม่ใช่เหรอ กาญจนบุรี
ครับผมผมยศคนเซอร์นะครับผมทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับผมอ่ะเป็นไงบ้างครับผมคุณผู้ชมกับคลิปที่คลิปตอนแรกเนาะที่อยู่ที่คุณผู้ชมได้ดูไปก็คงจะรู้แล้วว่าตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเนี่ยข้างหลังผมนะเป็นริมแม่น้ำแควนะครับผมริมแม่น้ำแควน้อยนะเติมน้อยด้วยริมน้ำแควน้อยก็อยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูที่สวยๆแปลงติดริมน้ำแควน้อยตรงนี้นะครับผมกับพื้นที่สามสิบสี่ไร่สามงานแปดสิบสองตารางวาก็เกือบสามสิบห้าไร่นะอ่ะข้อดีของมันเลยคือนี่เลยนอกจากจะติดริมน้ำแควน้อยเนี่ยหน้าหน้ากว้างนะติดริมน้ำแควน้อยเนี่ยสองร้อยเมตรคุณผู้ชมสองร้อยเมตรเลยนะติดริมน้ำแควน้อยอ่ะถนนรอบด้านต้องเท้าความก่อนว่าที่ของเราเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านไม่เท่านะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือข้อดีของมันก็คือถนนเนี่ยล้อมรอบเลยนะครับผมเข้าได้ทุกทางนะทางเข้าออกเนี่ยเข้าได้สองทางแต่ว่าถนนเนี่ยล้อมเลยหัวท้ายซ้ายขวามีหมดนะครับผมอ่ะข้อดีที่สองเลยเมืองกาญกล้องแพนได้เลยกล้องแพนได้เลยเป็นวิวภูเขาแน่นอนตรงนี้เป็นวิวภูเขาล้อมรอบเลยเหมาะกับเชิงพาณิชย์ทั้งหมดนะคุณผู้ชมได้หมดรีสอร์ทฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยคุณผู้ชมถ้าจะสังเกตนะตอนแรกฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยจะไปรีสอร์ทเต็มไปหมดเลยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่เราเลยนะที่ผมยืนเนี่ยที่ผมนำเสนอเนี่ยก็เป็นริเวอร์แอร์คอทูรีสอร์ทนะคุณผู้ชม search เอาได้เลยผมอยู่ฝั่งตรงกันข้าม ผมเห็นเลยเหลือบเห็นเลยนะครับผมเนี่ยเลยก็เกือบสามสิบห้าไร่นะการเดินทางสะดวกสบายบอกแล้วว่าด้านหลังติดริมน้ำแควด้านหน้าติดคอนกรีตถนนสาธารณะน้ำไฟไม่ต้องพูดถึงพร้อมอยู่แล้วนะครับผมการเดินทางสะดวกสบายแบบที่บอกห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำแควไปประมาณแค่สิบสองกิโลแค่นั้นเองนะครับผมสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยก็คือตัวเมืองกาญนั่นแหละสิบสองกิโลนะครับผมอ่ะตรงนี้มันใกล้กับสะพานเกาะสำโรงนะคุณผู้ชมนะเนี่ยผมไปทางนู้นน่ะสามโลครึ่งเองสะพานเกาะสำโรงนะเลี้ยวเข้ามาปุ๊บก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะถ้าห่างจากตัวกรุงเทพผมจับจากเวสเกตหนึ่งร้อยสามสิบกิโลแค่นั้นเองนครปฐมเจ็ดสิบเก้ากิโลโดยประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดูถนนด้านหน้านะเดี๋ยวผมขอว้าไปเลยไปพบกับพี่ชาเลยนะตรงฝั่งนู้นเลยไปถนนด้านหน้าเลยเอาให้เห็นสาม สอง หนึ่งไป
สวัสดีครับผมปีเบ้าชาคนโค่นครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมรับช่วงต่อมาจากน้องยศครับอยู่ด้านล่างริมแม่น้ำแควครับกาตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูด้านหน้าเนื้อที่ของเราครับอยู่ที่ สามสิบสี่ไร่เกือบสามสิบห้าเลยครับ แล้วก็เนื้อที่ของเราก็ติดตะด้นลาดยางนะครับ หน้ากว้างของเราด้านหน้าก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ แล้วก็ด้านลงไปทาง ทางนี้ได้นะครับ ไปแม่น้ำแฟน้อยได้ครับลงไป ลึกอยู่ที่ประมาณสามร้อยเมตรครับ และผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกด้านหนึ่งเป็นของเราครับ ติดเสากล้วยด้านนู้นครับ เดี๋ยวตามปีเบ้าไปนะครับครับ นี่ผมมาอีกฝั่งแล้วนะครับ และเมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งนู้นครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังติดถนนลาดยางอยู่ครับ ทางเข้าของเราด้านที่ติดเสาไฟก็ลึกอยู่ที่สี่ร้อยเมตร เข้าตรงไปก็ถึงแม่น้ำแฟน้อยครับ แล้วก็ทางเข้าของเรามีสองทางนะครับ ก็ด้านนี้และกับด้านนู้นครับ
โอ้ยฝนตกอ่ะยังไงบรรยากาศเปลี่ยนแปลงแต่ผมก็ไม่เปลี่ยนไปนะครับผมก็ต้องขอเอ่อฝากแปลงสวยๆนะครับผมแปลงนี้เลยนะกับ สามสิบสี่ ไร่ สามงาน แปดสิบสอง ตารางวานะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมที่ติดริมน้ำแควสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับผมอ่ะสำหรับนี้ผมทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะเพราะว่าตากล้องเป็นพิชานะครับผมก็ต้องขอกล่าวลาไปก่อนนะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะอย่าลืมรักษาดูแลตัวเองให้ดีนะครับผมไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับผมขอให้รวยๆทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ ไปแล้ว